โค้กเอาไปแค่ขวดเดียวใช่ปะล่ะ
เติมเต็ม คอยได้ยินเสียงเหรอ ขอเล่นได้ไหม ขอได้ไหม ขอเล่นบ้างได้ไหมคะ ให้ไหม ไม่ให้เหรอ หวงเหรอ ขอเล่นได้ไหม ขอได้ไหม อ๋อไม่ให้ ไม่ให้เหรอคะ ขอนะคะ ขอหน่อยค่ะ อ้าว ไม่ให้เหรอคะ โอ้โหขอหน่อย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  ขอหน่อย อ้าว อ้าว เอาหนีเลย เอาหนีเลย ไม่ให้เล่นเหรอคะ
อะไรพี่
เอาหนีเลยไม่ให้เล่นเหรอคะ เติมเต็ม เติมเต็ม
ไปไป
ไม่ได้ของมัน ของมันนะ อย่าไปแย่งมันนะ ป้าซื้อของเล่นมาให้มันนะ
อะไรพี่กันจับ
บ่มีอย่างแล้วมันได้ไปแล้ว
<coughs> มันมีเสียงใช่ไหมคะ เติมเต็ม มันมีเสียงใช่ไหมคะ หนูเลยชอบใช่ไหมคะ มันจะขาวได้กี่วันเนี่ย ฮะ ฮะ ของเล่นหนูเนี่ยจะขาวได้กี่วันหวะ ก่อนอย่าไปนั่นมัน
มันมันดูดิ
น้ำแข็งกี่วันแล้ว
โอ้ยโอ้ย